ช่วงนี้เปิ้นฮิตกิ๋นเนี่ย เฮาก็ฮิตกิ๋นตวยเปิ้นจะนั้นนะ ก็ยังดียังแควนกะว่าร้านลุงหนานถาเปิ้นยังเอามดส้มเอาผักหวานมาขาย ถ้าบ่อั้นนี่หาบ่ได้กิ๋นเนาะ แก๋งผักหวานใส่ไข่มดส้มนี่ เมนูนี้ต้องยกเครดิตหื้อร้านลุงหนานถาก๋านค้าล้วนๆ เลยนี่ ดีว่าเปิ้นเอามาขายกั๋นเนาะ <laughs> ถ้าบ่อั้นนี่หาบ่ได้กิ๋นแน่นอน มา วันนี้ผมจะปามาเยียะมาแป๋งหื้อกำเนาะ แก๋งผักหวานใส่ไข่มดส้ม ก่อนอื่นเลยนะ เฮาจะมาต๋ำพริกแห้งพริกดิบ พริกนี่ใส่สองอย่างนะ พริกแห้งกับพริกสดนะ แล้วก็หอมเตียม หอมแดง แล้วก็กะปิตวยก้นแม่นสักเกิ่งจ๊อนครับเนาะ พริกแก๋งนี่นะ บ่ถ้าต๋ำเลียกล้ำเหลือครับเนาะ ต๋ำปุ้นต๋ำเพ่เปาะ แล้วก็อันนี้เต้จะเป๋นผักหวานกับไข่มดส้ม ไข่มดส้มนี่น่าจะแจ้น้ำเกลือมานะครับ ในขวดนี่นะ มา มาเริ่มเยียะเริ่มแป๋งกั๋นเลย ก่อนอื่นเลยนะ เฮาก็ตั้งหม้อขาง เอาพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้ตะเกียะนี่ลงไปแตวในน้ำในหม้อขางหั้น แล้วก็จะปรุงรสเนาะ ก็จะใส่ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็น้ำฮ้าสักหน้อย น้ำล้างครกหื้อสักหน้อยเนาะ ถ้ามีนะ กำนั้นก็ลองจิลองจิมน้ำมันผ่อ ถ้ามันจับมันหยังแล้ว เฮาก็จะใส่ขั่วใส่ผักเนาะ แก๋งผักหวานหม้อนี่ผมจะใส่เห็ดหูหนูตวย ผมมักเนาะ เคี้ยวแล้วมันงึดๆ งอดๆ ดี กำนั้นกันว่าผักหวานมันเริ่มยุบเริ่มยอบแล้วก็นี่ๆๆ ทีเด็ดเฮาอยู่นี่ นี่ ไข่มดส้ม แหม น้อยโหยไหนแป๋งใบ้แป๋งบอด <laughs> จ๋ำเป๋นได้ซื้อกิ๋นเนาะ ยากเนาะ หลังจากตี้เฮาใส่ไข่มดส้มหยังเสร็จเรียบร้อย มันก็เฮาบ่ถ้ากวนบ่ถ้าฟื้นหยังมันล้ำเหลือครับเนาะ เอาปากเอาจ๊อนเต๊กๆ แน่นๆ นี่หื้อก็ปอเนาะ ก็หมอกเอี้ยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แก๋งผักหวานใส่ไข่มดส้ม โอ้ ปิ๊กไปบ้านก็บ่ฮ้ายเลย แก๋งผักหวานสักสองใบปอ นอกนั้นจะเอาตังค์ไปซื้อไข่มดส้มสัก 200 เนาะ เอ้ย แก๋งจะกิ๋นจะก้ายวะเนี่ย <laughs> บอกหมอกหื้อกำเนาะ แต่แรกนี่ก็แก๋งกิ๋นหื้อปอได้หายอยากอยู่ครับเนาะ มา ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ป่อนใส่ถ้วย จ๊อนจู้นขึ้นมากั๋นนี่ ว่าโต้ มาดึงเหมาะแตกในปากตุ๊บเนี่ย ไข่มดส้มนะ <laughs> ลองแป๋งผ่อครับเนาะ